สาธุ อันนี้อ่างเปาอยู่ในนี้แล้วใครจะทำบุญต่อยอดกับน้องก็ขอเชิญเอาตังใส่บาทนี้ก็ได้ นะเอาบาทนี้ออกเอาบาทนี้เอาตังใส่บาทแล้วก็รับกับน้องได้เลยขอมอบหน้าที่นี้ให้น้องหลังจากกรวดน้ำแล้ว น้องจ๋ามาเลยจ้ะ
วิธีการต่อยอดครับของมหากฐิน ของบ้านอีหล่าน้อยครับพ่อเอกแม่น้อย
เอาบาทนี้เอาของออกดิเอาของออกเอาแต่บาทเอาแต่บาทไปวางไว้
กับของชำร่วยครับ
อ่ะหลวงลุงต่อยอด 1,000 บาท หลวงลุงจ่ายเลยใครมีตังค์ให้หลวงลุงยืมก่อนเลย หลวงลุงไม่มีตังค์อีหลีเนี่ย ไม่หน่อยมาถวายปัจจัยก่อน พ่ออ่ะท่านทนายท่านมาถวายปัจจัยพระลืมเดี๋ยวหาว่าโกงมาท่านด็อกเตอร์ท่านประยุทธ์ ถวายจตุปัจจัย วางเสร็จ
วิธีการ นะครับพี่น้องประชาชนหรือว่าญาติโยม
บอสโจ
เพิ่นมา
พ่อโจของน้องอุ๋งอิง หรือและก็แม่นุชของน้องอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงต่อยอดให้ 10,000 บาท 10,000 บาทนี่100 อั่งเปาเลยนะ สาธุ ต้องให้พ่อ ของให้พ่อโจไป100 อั่งเปา เพราะว่า 10,000 บาทไงเท่าไหร่ใช่ป่ะ100ไม่ใช่ดิ50 อั่งเปา สาธุน้องอุ๋งอิงต้องนับตรงเนี้ย50 ใบอั่งเปา50 ซองแดงให้พ่อโจส่วนพ่อโจจะไปแจกอั่งเปาใครต่อสุดแท้แต่พ่อโจ โอเค ของลุง 1,000 บาทได้กี่ใบวะ5 ใบของหลวงลุง 1,000 สาธุ หลวงลุงต่อยอดด้วย
พี่น้อง
อ้าว ทีนี้
อันนี้เป็นวิธีการต่อยอดครับช่วยพระรับศีล
ตอนนี้เรา ต้องไปนี่ก่อนกรวดน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยนี่จะได้ เดี๋ยวน้องหญิงจะได้นั่งถนัดยืนแจกเลย ขออนุโมทนาสาธุในกุศล ตั้งใจกรวดน้ำรับพรกันก่อนเดี๋ยวเรา
อีหล่าแจกอั่งเปาครับ กับผู้ที่มาต่อยอด
ขออนุญาต ให้หน่อยเตรียมตัวกรวดน้ำรับพรกรวดน้ำไป ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปาติตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา วิวัญชันตุสัพพะโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวสัพพิติโย วิวัญชันตุสัพพะโรโค
พี่น้องต้นกฐินครับ
วินัสตุมาเตภวันวันตรายโยภว สุขีทีขายุโกภวสัพพิติโย วิวัญชันตุสัพพะโลโค วินัสตุมาเตภว วันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทานาสีริสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวันทาติอายุวันโน สุขัง พ ลังกาเลทพันติสปัญญาวัฏันโยวิตมาชลากาเล
อันนี้คือ
นาทินังอริเยสุอุชุภูเตสุตา
ครับศีลพรครับ หลังจากเข้าถวายกอง
ทิสุวิปัสสนมนาตาสวิปุลาโหติทาทินาเยตาทา
มหากฐินแล้วครับ เดี๋ยว ยอดของกฐินร่วมสามัคคีนี่สิได้เท่าใดเดี๋ยวทาง
อนุโม ทาติวายาวัจจังก
คณะกรรมการวัดหรือทาง ไวยากรณ์วัดเพิ่นก็สิแจ้ง
โรติวันเตนะทาทินาโอนาเตปิปุญญาสภาคิโนตาสมาทเทอาปติวะ
ให้พี่ให้น้องได้ทราบอีกเทื่อหนึ่งครับ ศรัทธาแรงกล้าครับพี่น้อง
นาจิตโต
สายบุญสายทานมาจากลูกศิษย์ลูกหาพระอาจารย์แล้วก็
ยาททินังมหาภ
สายทานมาจากบ้านฮัก อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง
ละ ปุญญานิปะละโลกัสมิงปฏิทาโหติปะ
พร้อมพ่อเอกแม่น้อยแล้วครับ โอ้ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมกันนำกันครับ ลูกศิษย์ลูกหาครับเพิ่นมีแต่
นินันติรัตนตยานุภาเว
ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่แล้วก็ เจ้าของธุรกิจหลายอย่างครับ
นะรัตนาตยเตชะสา
ทั้ง ภาคราชการภาคเอกชนล่ะครับหลายครับหลั่งไหลมา
ทุกขโล ค พยาเว
ทำบุญมหากฐินครั้งนี้
ลาโสกาสะ
กับอีหลาน้อยกับพ่อเอกแม่น้อย
ตุจุปัทวาอเนกา
พร้อมทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงล่ะครับพร้อมบ้านฮัก ทุกบ้านฮักล่ะครับ
อันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโต
ขออนุญาตบางคำที่บ่ได้เอ่ยชื่อบ้านฮัก ครับ
ชัยสิทธิธ
เดี๋ยวเพิ่นก็สินายแม่กับนางโจ
นังลาภังโส
อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง
ทีภค
แล้วก็
ยังสุขังพลังสิริอายุจ
แม่น้อยพ่อเอกเสี่ยนนท์ ครับ
ว โนจะโภ
ผมว่ายอดนี่ประมาณเกือบ2 ล้านพุ่นล่ะเบิ่งครับ
คังวุฒิจะยาสวาสตวัส
สังเกตอยู่นี่ เดี๋ยวเพิ่นรวมจตุปัจจัยเพิ่นครับเพิ่นก็สิแจ้งเข้าใน
สา
ให้พี่ให้น้อง
จะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเต
ทางเพจสาวน้อยหรือว่าเพจ ช่องแดงสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือว่า
ภวตุสัพพมังค
ก็เบิ่งเรื่อยๆแหละครับครับพี่ครับน้อง
ลังรัก ขันตุสัพพเทวตาสัพพ
ตอนนี้คือขั้นตอนการรับศีลรับพรครับ
พุทธานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
ได้ทำการถวายแล้วครับ
นั่งอยู่กับที่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้พระสงฆ์ทำการ ชยันโตให้ก่อน
ครับผม นะครับพิธีการรับศีลรับพรแล้วแล้วครับ นี่หลวงปู่ก็สิ สิบน้ำมนต์ครับ ที่เป็นหลวงลุงของอีหลาน้อยนะครับ เจ้าอาวาสวัดหนองคูนี่นะครับ
โพธิยังมุเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหติชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเสปะทวิปุคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัมปัตโตธัมโมสัพพุสุนัง ตังสุมังคลังสุปปาตังสุทิตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยตังพระมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกาตวานรพันตาเตปทาคิเนสัพเพพุทธาพลังปันตาปัจเจกานันจะยัง
ตอนนี้รับ
อรหันตานันจะเต
สิบน้ำมนต์อยู่ครับ
เสนะราคังคันธา มิสัพพะโสสัพเพพุทธาพลังปัตตาปัจเจกานันจะยัง อรหันตานัน
เตเจนะ รักขัง พันธามิ สัพพะโส สัพเพ พุทธา ปัตตา ปัจเจกานัญจะ ยัง พะลัง อรหันตานัญจะ เตเจนะ รักขัง พันธามิ สัพพะโส
หลวงปู่สุทธมนต์ครับ <laughs> อันนี้เล่าบ้านฮักครับ หลายๆ บ้าน เอาครับพี่น้อง พิธีการเรียบเสร็จสรรพแล้วครับ นั่นแหละ คลิปนี้คงเอาไว้ส่ำนี้ครับ คลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่ครับ ปีหน้าฟ้าใหม่จั่งพ้อกันอีกครับ ปีนี้พิธีการก็สิจบแล้วครับ เดี๋ยวรอนับองค์กฐินว่ายอดรวมจากการถวายกฐินมหากฐินช่วงนี้ได้เท่าใดครับ ฝากช่องป๋าอำนาจลำเพลิน Official ไว้ก่อนนะครับ สาธุ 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 สาธุครับพี่น้อง
ต่อยอดนะครับ เด้อ ลอตเตอรี่นะครับ เป็นคนโชคดีจากอีหลาเด้อ